ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นบาคาร่าให้ดูนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ก็เริ่มกันที่ไม้แรก 300 บาทนะครับ
Player 5
ทุนตอนแรกนะครับมีอยู่
Banker 6 แต้ม Player
ประมาณ
7 แต้ม Banker 0 แต้ม
700 นะครับ ก็ดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
Banker Player เป็นฝ่ายชนะ
วันนี้จะบวกหรือจะไม่บวก นะครับ ตอนนี้ก็บวกมา1,000
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
กว่าบาทแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นไม้ใหญ่นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งเป้าไว้สัก 4-5 พันนะครับ แต่ถ้า หมดก็คือหมดทุนประมาณ 700 บาทนะครับ โอเคนะครับ ต้องตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ถ้าถึงแล้วก็ ควรจะ
Player 4 แต้ม Banker 8 แต้ม Player 6 แต้ม
เลือกนะครับ การพนันมีได้มีเสียนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่า
Banker 0 แต้ม Banker
ไพ่จะออกอะไร นะครับ ไม่มีเซียนที่ไหน
0 Player เป็นฝ่ายชนะ
รู้ได้แน่นอนครับว่าไพ่จะออกอะไร
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ส่วนวิธีที่ผมใช้เล่นนะครับ ก็จะประมาณแบบว่า 300 400 อย่างเงี้ย ผมก็จะแทงฝั่งเดียวนะครับ ผมจะเลือกห้องที่ player นะครับ ออกเยอะๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เป็น player นะครับ ออกเยอะๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มีได้มั่งเสียมั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้อย่างเดียวนะครับ
Player 9 แต้ม Banker 8 แต้ม
ผมก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะครับ
Player 5 แต้ม Banker 4 แต้ม Player
นี่ครับ ตานี้ก็เสียนะครับ
0 แต้ม
เห็นไหมครับ การพนันมีได้มีเสียนะครับ
Banker 3 เป็นฝ่ายชนะ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตานะครับ แต่ผม มีเป้าหมายก็คือ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
5,000 บาทนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเสียไป 300 บาท ตอนนี้ก็จะเป็นลงเป็น 400 นะครับ ผมจะเน้นผิดไม่เกิน 2 ตานะครับ ถ้าเกิดว่าผิด 2 ตาเนี่ย ผมก็จะพักดูก่อน ตาต่อไปผมจะยังไม่เล่นนะครับ เผื่อมันเป็นมังกรแดงมาก็
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ต่อให้ทบไปก็ไม่ได้คืนหรอกครับ เขาไพ่ก็จะออกประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นมังกรแดงนะเนี่ย
Player
มันก็จะมังกรแดงยาวๆ
2 แต้ม Banker
นี่ป๊อก
1 Player 9 แต้ม Banker Player เป็นฝ่ายชนะ
9 นะครับ ก็ ถือว่ายัง ไม่ใช่มังกรแดงนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็น player ก็ยังมีค่อนข้างเยอะนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ผมก็จะกลับไปที่ 300 บาทเหมือนเดิมนะครับ ตั้งเป้าไว้ 5,000 นะครับ ถ้าได้ 5,000 บาทก็จะเลิกนะครับ โอเค ผมเล่นอยู่ 2 เว็บนะครับ ก็มีเว็บ ทูตเบ็ด แล้วก็อีกเว็บหนึ่งก็เป็น 123 พัทนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เวลาจะไปปั่นสล็อตอะไรเงี้ย ผมก็จะ ไปที่ 123 พัทนะครับ
Player 3 Banker
นี่ก็ป๊อก8อีกแล้วนะครับ
0 Player 8
ก็ บวกไปอีกแล้วครับ 300 บาท
Player เป็นฝ่ายชนะ
ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะ 5,000 นะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
โอเค เราก็ใส่ไปอีก 300 นะครับ ก็เดินเงินไปเรื่อยๆนะครับ อย่าคิดว่าทุนเยอะ แล้วก็เราจะลงทีละ 500 ทีละพันอะไรอย่างนี้ ไม่ดีนะครับ เราต้องลงประมาณนี้นะครับ ลงให้มันคงที่เข้าไว้
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
Player 0 Banker 8 Player 5
ก็ยังพอใช้ได้นะครับตอนนี้
Banker 3 Player
โอ้โห เรียบร้อยเลย
2 แต้ม
เอายังนะครับ
Banker Player เป็นฝ่ายชนะ
เห็นไหมครับ ก็ยังมีโชคดีนะครับ ไปเรื่อยครับ ตอนนี้ก็เหลือ1,000 กว่าบาทก็ถึง
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
5,000 แล้วนะครับ แล้วก็ลงเงินเท่าเดิมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ พอถึงเป้าที่เรา คิดไว้ นะครับ ก็เลิกนะครับ เติมก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ อาจจะเติมสัก 500 อะไรอย่างเงี้ยครับ เติม 500 ได้สัก 1,500 อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะเลิกนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ไม่ต้อง คิดว่า
Player 5
เราจะ
Banker 6
ได้เสมอไปนะครับ
Player
ยิ่งเราเติมเยอะอย่างเงี้ย
3 Banker 6
ก็มีโอกาสเสียเยอะ เนี่ยตานี้ผมก็
Player 3
โดนนะครับ โดน 300
Banker เป็นฝ่ายชนะ
เราก็จะมาลองอีกสักไม้นะครับ เราจะลอง 400 อีกสักไม้นะครับ อาจจะเปลี่ยนคนอย่างเงี้ย ถ้ามันเปลี่ยนคนอย่างเงี้ย ไพ่มันเหมือนจะเปลี่ยนเขานะครับ เท่าที่ผมเคยเล่นมาครับ ผมเล่นเว็บนี้มาหลายปีนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ผมเล่นเว็บนี้มาหลายปีแล้ว 4-5 ปี ผมก็ไม่มีงานประจำนะครับ ผมไม่ได้ทำงานประจำ ผมก็เล่นบาคาร่านี่แหละครับ ถึงผมจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนก็ ผมก็เติมแค่วันละเท่านี้นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ประมาณ 500 ถึง 700 นะครับ สมมติว่าได้ 5,000 วันต่อไปผมก็เติมเท่านี้
Player
ถ้าวันนั้นเสียก็คือไม่เติมเลยครับ
0 Banker 7 แต้ม Player 4 แต้ม Banker
โอเคครับ
4 แต้ม
ก็ ดูไป
Player
มานี้
2 Banker เป็นฝ่ายชนะ
ไม่ดีแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเปลี่ยนคนก็เขาไพ่ก็เหมือนจะเปลี่ยนนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เดี๋ยวตานี้เรายังไม่เล่นนะครับ เราจะรอดูสักตาหนึ่งก่อน จะรอดูสักตานะครับ ว่าจะออกอะไร แต่ถ้าออก Player นะครับ ก็เท่าที่ผมเคยเห็นมาก็มันจะเป็น Player 2ไม้ Banker 2ไม้ประมาณนี้นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ Player 0
แต่ถ้าเป็น
Banker 7 แต้ม
ป๊อกเก้ามาแล้ว
Player 9 แต้ม
นะ ป๊อกเก้าชน
Banker
ผลคือเสมอ
9 แต้ม
ป๊อกเก้าชนแบบนี้ไม่มั่นใจนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังใส่ Player เหมือนเดิม ถ้าเป็น Banker ปุ๊บ ให้เปลี่ยนห้องนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น Banker ยาวๆเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ยอมเปลี่ยนห้องหรืออะไรเงี้ย ก็ให้ตามที่ Banker ไปเลย แต่ผมไม่ชอบเล่น Banker นะครับ ไม่ค่อยชอบเล่น Banker เท่าไหร่
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ Player
ถ้าโดนไม้นี้ผมจะเปลี่ยนห้องนะครับ
3 Banker 0 Player 6 แต้ม Banker 0 แต้ม Banker
ถือว่ายังดีนะครับยังโอเค
เป็นฝ่ายชนะ เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
โอเคนะครับ เราก็ใส่ต่อไปอีกเลย 300 นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ รีบก็เดี๋ยวจะหมดเร็ว ก็ที่ตั้งไว้ก็คือ 5,700 บาทนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เพราะว่าทุน 700 ผมต้องการ 5,000 นะครับ ถ้าได้ 5,000 ก็คือได้นะครับ
Player
ตอนนี้ก็อีกไกลอยู่
3 Banker 1
ยังอีกไกลนะครับ ยังไม่ใกล้เลยนะครับ
Player 7 แต้ม
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นของเรานะ
Banker 1 แต้ม
เห็นไหมครับ ก็เป็นของเรา
Banker 3 Player เป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับ เราก็ไปเรื่อยๆ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ไปครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ก็จะลงให้ดูแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับ อาจจะมีแบบว่าแปะ ปิดหน้าคนแจกไพ่นิดนึงนะครับ เพราะว่า YouTube อาจจะแบนได้
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ครับ ก็เลยต้องปิดหน้าคนแจกไพ่สักนิดนึง
Player 1 แต้ม Banker 8 แต้ม Player 4 แต้ม Banker 1 แต้ม
ยังพอมีลุ้นนะครับ ต้องดูใบที่3นะครับ ก็ยังพอมีลุ้นนะครับ
Player 4 แต้ม
โอเคครับ เป็นของเราครับ
Banker 1 Player เป็นฝ่ายชนะ
ตอนนี้ เนี่ยครับ ถ้าเล่นใจเย็นๆก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ Player 0 แต้ม Banker 7แต้ม Player
อันนี้เหมือนไม่หมูแล้วนะ
0 แต้ม
ก็ยังพอมีลุ้นนะครับใบสุดท้าย
Banker 0 แต้ม
อะไรเอ่ย 3 แต้ม
Player
กง
3 แต้ม
โอ้โห 8 แต้ม
Banker เป็นฝ่ายชนะ
เรียบร้อยครับตอนนี้
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ก็ตามที่เราคุยไว้นะครับ ตามที่เราโดนไป300ครับ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเป็น400นะครับ ถ้าสมมติตานี้ผมโดนนะครับ ผมจะหยุด ดูนะครับ หยุดดูก่อน
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ค่อยๆปั้นไปเรื่อยนะครับ สำหรับคนทุนน้อย ผมก็ทุนน้อยครับ เลยต้องใจเย็นหน่อย
Player 4 แต้ม Banker 1 แต้ม Player
อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
3 แต้ม
แต่ก็ยังพอมีลุ้น
Banker 1 แต้ม
ก็ยังพอมีลุ้นนะครับ
Player
ถ้ากงมาก็ได้นะครับ
3 แต้ม
โอ้โห
Banker 3 เสมอ
ชนไปนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เนี่ยครับ เราก็ต่อที่ฝั่งเดิมนะครับ ผมจะแทงฝั่ง player ตลอดนะครับ ไม่เปลี่ยน นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ห้องนี้ก็คือ player ถ้าออก player มานี้ให้เราหยุดดูก่อนนะครับ หยุดดูว่ามันจะออก player เมื่อไหร่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนห้องนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนห้องเราก็หยุดดูครับ ถ้า
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เมื่อไหร่ที่มันออก player ให้เราซ้ำไปเลยอีกไม้หนึ่ง นะครับ หรือเวลาเราเลือกห้องอย่างเงี้ย ให้เราเลือกห้องที่แบบว่า
Player
มี player มารัวๆ
6
แล้วเราค่อย
Banker 2 แต้ม Player 7 แต้ม
โอเค
Banker 2
โอเคครับมาครับ
Banker 3 Player เป็นฝ่ายชนะ
มาอีกไม้หนึ่ง ทีนี้ ให้เราลดเงินนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ลดเงินเป็นเงินที่เราเดินเกมมาตลอดนะครับ ใครที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ ไม่ห่วงนะครับ เอาไปใช้ได้เลย ค่อยๆเดินนะครับ เพื่อนๆเห็นมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า มีเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ อาจจะมีแค่ปิดหน้าคนแจกไพ่เฉยๆนะครับ
Player 1 Banker 3
โอเค สวยครับ ป๊อกเก้าครับไม้นี้
Player 9
โอ้โห มันป๊อกเก้ามาชนเราอะ
Banker คือเสมอ
มันป๊อกเก้ามาชนเราอะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
โอเคครับ เราก็ ใส่ไปเท่าเดิมครับ ไม่ต้องบวกนะ ถ้าสมมุติเสมอเงี้ยเราไม่ต้องบวก เราใส่เพื่อดูตาต่อไปนะครับ ใส่300ก็ใส่400นะครับ ถ้าผิด2ไม้รวดเงี้ยหยุดเลยครับ เพราะอาจจะเป็น
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
มังกรแดงได้
Player 0
โอ้โหไม่ดีแล้ว
Banker 9
น่ากลัวอย่างนี้ครับ ถ้ามาอย่างนี้น่ากลัวเลย
Player 0
ยังพอมีลุ้นครับ
Banker 2
โอเคครับสวย
Player 9
สวยครับ
Banker
เรียบร้อยครับ
3 Player เป็นฝ่ายชนะ
บวกมาอีกแล้ว
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ 2,000 นะครับ ขาดอีก 2,000 ถึงเป้าหมายครับ ก็ จะจบคลิปไปตอนที่ถึงเป้าหมายพอดีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ถ้าได้เป้าแล้วก็ ควรเลิกนะครับ ผมย้ำนะ ตั้งเป้านะครับตั้งเป้าหมายไว้
Player 0 Banker 6
ไม่ต้องตั้งเยอะเหมือนผมก็ได้ครับ มันยาก
Player 3
ถ้าตั้งขนาดนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
Banker
มันยากเลย
6
ดวงดีอีกแล้วครับ
Player 9
ไม่มีเสียแน่นอน โอเค
Banker 2 Player เป็นฝ่ายชนะ
มาแล้วครับ ตอนนี้เราขาดอีก 1,600 นะครับ 1,600 หรือเปล่าวะ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ใช่เราขาดอีก 1,600 1,600 ไม่ใช่เดี๋ยวเราขาดอีก 1,700 เราขาดอีก 1,700 บาท ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูจบแล้วถ้าหากชอบก็ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้ามีเพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะ
Player 1
ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ
Banker 0 แต้ม Player 1 แต้ม Banker 0 แต้ม Player
8 แต้มครับ 8 แต้มสวย
8 แต้ม
บวกแล้วครับ
Banker เป็นฝ่ายชนะ
เป็นไงครับเพื่อนๆ วันนี้ถือว่าดวงดีนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไว้ต้นคลิปนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
การพนันเนี่ยมีได้มีเสียนะครับ ไม่ใช่จะได้อย่างเดียว โอ้โห หมดเขาซะแล้ว เสียดายนะครับ หมดเขาก่อน หมดเขาแล้วจริงๆอ่ะผมไม่อยากเล่นต่อเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็บวกแล้ว ไพ่หมดเขาเนี่ยผมไม่อยากเล่นต่อเลยนะครับ เพราะว่าไพ่แต่ละเขาอะ มันไม่เหมือนกันนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ไพ่แต่ละเขามันไม่ได้เหมือนกันนะครับ
Player
คนที่เป็นสายเล่นบาคาร่ารู้ดีครับว่าไพ่แต่ละเขาเนี่ย
0 Banker 0 Player
ไม่เหมือนกันเลย
4 แต้ม Banker 6 แต้ม Player
เสมอ
6 ผลคือเสมอ
โอเคครับ เราไปเริ่มห้องใหม่กันครับ ไพ่หมดเขาแล้ว ให้เรารีดูก่อนนะครับ 1 ครั้ง ตามนี้ ไม่มีห้องไหนสวยๆเลยนะครับ ห้องนี้ก็พอใช้ได้นะครับ เราก็เริ่มเลย เราก็เริ่มเลย
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
เริ่มก่อนเล
Player
ย
5 Banker 4 แต้ม Player 3 Banker
ถือว่ายังมีลุ้นนะครับ
2 แต้ม
โอ้โห
Player
จบเลยอย่างนี้
0 แต้ม Banker เป็นฝ่ายชนะ 4 แต้ม
ก็ตามเดิมนะครับ ให้เรา
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ลงเงินแบบเดิม ถ้าผิดไม้นี้ ผมจะดู ก่อนนะครับว่า ต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าไม้นี้ไม่ได้ปุ๊บ หยุดดูเลย ตอนนี้เราไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเราบวกมาเยอะแล้ว บวกมา 2,900 นะครับ 2,900 สำหรับผมก็เยอะนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ปกติผมไม่ตั้งเป้าหมายไว้เยอะขนาดนี้
Player 0 Banker 6 แต้ม
5 แต้ม
Player
5 แต้มเท่ากัน
5 Banker
กง
5 แต้ม
อ้าว สวย
Player
ทีแรกตั้งใจไว้ให้เสมอนะครับ
6 เป็นฝ่ายชนะ
แต่ออกงี้ก็
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
กำไรครับ โอเค เราก็ลดเงินนะครับ เราไปกันต่อ ลดเงินแล้วไปกันต่อเลย คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้เยอะ แล้วก็แทงไม้เล็กนะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ไม่ได้แทงไม้ใหญ่
Player 5
แต้ม
Banker 0
อ้าว 7 แต้มครับ
แต้ม
สวย อย่างนี้สวยโอ้โห
Player 7
แต้ม
Banker เป็นฝ่ายชนะ
จุกครับ จุก อย่างนี้จุก
แต้ม
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ออกสลับอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้เราเดินเงินเป็น 400 นะครับ รอบนี้ ก็ถือว่ายังไม่ขี้เหร่นะครับ ถึงจะออกสลับเราก็ 400 300 อย่างเงี้ย ปลายทางก็คือเราได้ เหมือนได้ตาละ 50 บาทนะครับ เท่าที่คิดไว้ เพราะว่าเราเสียตาหนึ่งใช่ไหม
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แล้วเราบวก ทีละ100อย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่ามันออกสลับก็เท่ากับเราได้ตาละ
Player 7
แต้ม
50 บาท
Banker 2
แต้ม
Player 7
แต้ม
Banker
ก็
3
แต้ม
โอ้โห 2 ตาแล้ว
Banker เป็นฝ่ายชนะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ
แต้ม
เริ่มการวาง
อย่างนี้เราย้ายเลยนะครับ ถ้าไม่รอดูก็ย้ายเลย ถ้าเขาพลาดอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ ไม่โอเค ไม่มีห้องสวยๆเลยนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ ไม่น่าเล่นเลยนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าเล่นเลย เพื่อนๆว่าไงครับ ควรพอหรือว่าไงครับ
Player 9
แต้ม
Banker 9
แต้ม
อ่ะ เอาเป็นว่าอย่างนี้
Player 9
ยังไงวันนี้ก็ได้เยอะแล้ว
แต้ม
Banker Player เป็นฝ่าย
ผมคิดว่า
แต้ม
ชนะ
วันนี้ถ้าเราเสียอีก1ไม้นะครับ เราควรพอนะครับ
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
แต่ถ้าไม้นี้ บวก ผมจะใส่ไป400เลยนะครับ ถ้าไม้นี้บวกผมจะไปต่อนะครับ แต่ถ้าไม้นี้ไม่บวก ผมจะเลิกเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ สำหรับผม1,000กว่าบาทก็เยอะนะครับ ไม่น้อยนะครับ ก็ทำงานวันหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ
1,000 กว่าบาท
Player 0
แต้ม
ถ้าเสียไม้นี้ผมเลิกนะครับ
Banker 9
แต้ม
โอ้โหน่ากลัว
Player 5
แต้ม
โอ้โห เรียบร้อยครับ
Banker 9
โอเคครับ
แต้ม
Banker เป็นฝ่ายชนะ
ก็จบคลิปนะครับ ถ้าไปต่อหมดแน่นอนครับ ดูทรงแล้วเพราะว่า
เริ่มการวางเดิมพันแล้วค่ะ
ผมเสียมา 3-4 ไม้ติดแล้ว งั้นก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ